ด่วนตัดเกรดนักเตะทีมชาติไทยหลังโชว์ฟอร์มเยี่ยมบุกไปเสมอเกาหลีใต้1-1 คลิปนี้รับชอบบอลมาชวนแฟนบอลไทยตัดเกรดนักฟุตบอลไทยในเกมที่เราบุกไปเสมอเกาหลีใต้1-1 ถึงโซลเวิลด์คัพสเตเดียมเลยครับต้องบอกว่าเกมนี้เนี่ยขอชื่นชมอย่างแรกคือโค้ชมาซาทาดะอิชิที่วางแผนการเล่นในเกมนี้ได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับและที่สำคัญนักเตะทุกคนมีวินัยในเกมรับที่ดีมากเกมนี้เนี่ยก่อนจะไปตัดเกรดอยากจะพูดถึงว่าเกมนี้อิชิอิเนี่ยให้เรามาเล่นรับแล้วรอโต้ซึ่งการรับของอิชิอิต้องบอกว่าไม่ใช่เป็นการรับที่รับแล้วแช่มีจังหวะที่อิชิอิเนี่ยพยายามสั่งนักเตะทุกคนเนี่ยให้รับแล้วสุดท้ายก็จะมีจังหวะเพสไปเราจะไม่รับแช่รอโดนอย่างเดียวเราจะมีจังหวะที่ช่วยกันดันแล้วเพสสร้างเรื่องของกดดันนักเตะเกาหลีใต้บ้างเพื่อให้เขาเสียบอลและเราจะได้สวนกลับก็ถือว่าแผนนี้เนี่ยเป็นแผนที่เชื่อว่าอิชิอิเนี่ยฝึกซ้อมกันมาอย่างนานในช่วงที่ผ่านมาคือการทำงานอย่างหนักของเขาเนี่ยก็มันส่งผลแล้วนัดนี้นะครับเดี๋ยวเรามาตัดเกรดกันดีกว่าว่านักเตะคนไหนเนี่ยได้คะแนนเท่าไหร่และใครเป็น MVP ในเกมนี้นะครับซึ่งคนแรกเริ่มที่ประตูอย่างปฏิวัติคำไหมต้องบอกว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่เขาโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมีจังหวะเซฟ 3-4 ครั้งเหน่งๆที่ช่วยทีมชาติไทยเนี่ยไม่เสียประตูเพิ่มนะครับโอเคแหละเราโดนลูกแรกจากซองฮงมินลูกนั้นก็ยิงได้คมจริงแล้วก็มีจังหวะต่อมาในช่วงท้ายครึ่งแรกแล้วก็ท้ายครึ่งหลังต้องบอกว่าถ้าไม่ได้ปฏิวัติเนี่ยเชื่อว่าทีมชาติไทยน่าจะเสียมากกว่า1ประตูนะครับเกมนี้เนี่ยให้คะแนนปฏิวัติ10เต็ม10เป็น MVP ในเกมนี้เลยครับถัดมาที่แบ็กซ้ายอย่างพี่อุ้มธีรทรบุญมาทันก็ต้องบอกว่าเกมนี้โชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในช่วงครึ่งแรกแต่ช่วงหลังก็จะมีอาการเป๋บ้างมีอาการบาดเจ็บบ้างเกมนี้ก็ถือว่าประคองตัวด้วยวัย34 ปีเนี่ยเล่นได้แบบนี้เนี่ยก็ถือว่ายอดเยี่ยมแล้วเอาไป 7.5 นะครับคนต่อมานะครับแบ็คขวาอย่างนิโคลัสมิเคลสันต้องบอกน้องคนนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งขวัญใจคนใหม่ของวงการฟุตบอลไทยอย่างแน่นอนนะครับขึ้นสุดลงสุดเติมเกมรับแล้วก็ลงเติมเกมลุกลงมาเล่นเกมรับได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับรู้จังหวะที่จะเปิดรู้จังหวะที่จะเติม ประตูตีเสมอเนี่ยเขามีส่วนอย่างมากในการที่จะแอสซิสต์ กึ่งยิงกึ่งผ่านให้กับสุพนัทเหมือนตานะครับเกมนี้เอาไป 8.5 สำหรับนิโคลัสมิเคลสันนะครับส่วนเซนเตอร์2คนเริ่มที่พรรษาเหมิบูลต้องบอกว่าลูกกลางอากาศเขาก็เก็บได้หมด สอดซ้อนกับสุพรรณทองสงได้อย่างดีนะครับก็ถือว่าความสูงเขามีประโยชน์ต่อทีมชาติไทยในเกมนี้ครับเอาไป8นะครับส่วนอีกคนสุพรรณทองสงต้องบอกว่าใจหายในช่วงที่ครึ่งแรกที่เขาเนี่ยโดนใบเหลืองเร็วมากก็เชื่อว่าเฮ้ย กลัวจะมีใบแดงกลัวจะทำพลาดแต่เขาก็กลับมายืนระยะตัวเองได้มีจังหวะสกัดมีจังหวะมงมีจังหวะที่เข้าไปบล็อกก็ถือว่าเขากลับมาจากสถานการณ์ที่โดนใบเหลืองได้อย่างรวดเร็วเกมนี้ก็ให้ไป8นะครับถัดมากองกลางนะครับพีรดลฉ่ำรัศมีกับวีรเทพป้อมพันธ์วีรเทพป้อมพันธ์เกมนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งมดงานที่พยายามจะคอยปัดกวาดก่อนที่ถึงกองหลังคอยสกัดบอลคอยคอสบอลก็ต้องบอกว่าเกมนี้เขาก็ทำหน้าที่อย่างดีเป็นตัวของตัวเองนะครับเกมนี้ก็ให้8นะครับ คนต่อมาพีรดล ฉ่ำรัศมีก็เป็นคู่กับวีรเทพก็ พีรดลเนี่ยจะเป็นบอลที่รอจังหวะ ที่จะพยายามจะ เซตบอลสวนแล้วก็เดินส่งบอลไปข้างหน้าเกมนี้อาจจะไม่ได้หวือหวาอะไรมากแต่ก็ถือว่ายืนและมีประโยชน์นะครับเกมนี้ก็ให้8นะครับส่วนปีกขวาอย่างเจริญศักดิ์วงกรก็ต้องบอกว่าเกมนี้น้องเนี่ย คือโอเคแหละในลีกเนี่ยน้องโชว์ฟอร์มได้อย่างดีเป็นตัวของตัวเองแต่พอมาทีมชาติเนี่ยก็ยังต้องพิสูจน์ตัวเองก็เกมนี้มีจังหวะที่บางทีโอเคแหละอาจจะตามตัวยังไม่ดีพอแต่ในเกมก็ถือว่ายังให้เรื่องความใจสู้ความขยันแต่ต้องเพิ่มเรื่องของความนิ่งเข้ามานะครับก็เกมนี้ให้แค่ 7.5 นะครับส่วนปีกซ้ายอย่างสุภโชคสารชาติก็ถือว่าเจ้าเช็คเกมนี้เนี่ยมีประโยชน์กับทีมอย่างมากคือจังหวะฟุตบอลของน้องดีมากๆนะครับลูกตีเสมอเนี่ยก็ได้เจ้าเช็คที่เล่นร่วมกับน้องชายอย่างสุพนัทเหมือนตาเป็นประตูเสมอให้กับทีมชาติไทยก็ถือว่าเกมนี้เช็คใช้ประสบการณ์ที่เล่นที่ญี่ปุ่นมาก็ให้คะแนน8นะครับส่วนพี่เจชนาธิปสงกระสินกองกลางตัวรุกต้องบอกพี่เจช่วงครึ่งแรกมีโอกาสจะเลี้ยงจะหลบได้ดีแต่พอช่วงครึ่งหลังก็ด้วยวัยด้วยอายุที่มากขึ้นด้วย สรีระรูปร่างเนี่ยที่บางทีเจอเกาหลีตันหนักๆก็ทำให้พี่เจเป๋เหมือนกันนะครับก็ถือว่าเพิ่งหายเจ็บกลับมาเล่นทีมชาติในครั้งแรกในยุคของชีเนี่ยก็ นัดนี้เนี่ยให้คะแนน 7.5 นะครับส่วนกองหน้าอย่างสุประชัยใจเด็ดต้องบอกว่าได้เห็นเกมนี้แล้ว ด้วยจังหวะที่เขาเป็นกองหน้าคนเดียวอยู่โดดเดี่ยวและก็ยังทำได้ดีนะมีจังหวะที่เบียดกับคิมมินแจก็ล้มล่วงเหมือนกันมีจังหวะที่บังบอลถือว่าอยู่กองหน้าคนเดียวทำได้แบบนี้เนี่ยก็ต้องให้คะแนนน้อง8นะครับส่วนตัวสำรองอย่างสุพนัทเหมือนตาต้องบอกคนนี้ลงมาแล้วเป็น super sub เป็นทีเด็ดเลยลงมาแล้วทำประตูได้ลงมาแล้วมีส่วนร่วมในการไล่บอลมีส่วนร่วมในการทำประตูมีจังหวะที่ คอยมาปิดการเปิดของเกาหลีใต้ในฝั่งซ้ายถือว่าเจ้าแบงค์สุพนัทเหมือนตาลงมาแล้วตอบโจทย์เป็น super sub ที่อย่างยอดเยี่ยมนะครับเกมนี้ก็ให้ไป9นะครับสำหรับเจ้าแบงค์สุพนัทเหมือนตานะครับส่วนสารัชอยู่เย็นแล้วก็ สุปนันท์บุรีรัตน์เนี่ยก็ถือว่าลงมาในช่วงที่ไม่ได้มีอะไรมากก็มาลงมาช่วยเกมรับก็ถือว่าไม่ให้คะแนนแล้วกันนะครับก็ใครคิดเห็นอย่างไรครับไอ้ท็อปชอบบอลก็ลองคอมเมนต์มาดูนะครับก็ถือว่าเกมนี้เป็นหนึ่งความสุขของแฟนฟุตบอลไทยเดี๋ยววันที่26มีนากลับมาเล่นที่ไทยก็เชื่อว่าแฟนบอลไทยเต็มสนามอย่างแน่นอนแล้วก็ขอให้วันนั้นเนี่ยเป็นวันที่มีผลงานที่ดีสำหรับทีมชาติไทยอีกหนึ่งนัดนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม